สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เวียร์ตอบสั้นๆ แฟนๆลุ้นรอฟังฝั่งเบลล่าวันนี้ เวียร์ตอบแล้วหลังมีคนส่งกำลังใจ วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยอยากฟังจากปากของสาวเบลล่าชัดๆว่า ข่าวลือที่ออกมาว่าเลิกกันกับเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วนั้น เป็นความจริงหรือไม่อย่างไร ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของคู่รักเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีต้องลุ้นกัน เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการพูดถึงเป็น Talk of the Town ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในช่วงบ่ายถึงเย็น กับข่าวการเลิกรากันของทั้งคู่ อัปเดตล่าสุดก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆจากทั้งคู่ พอยังไม่มีการเคลื่อนไหว หรือได้ยินจากปากของเจ้าตัว แฟนๆ ก็ลุ้นให้ข่าวไม่มีมูล อย่างไรก็ตาม ทีมข่าวก็ได้ส่งกำลังใจส่งข้อความทางไลน์ไปหาเวียร์ ไปให้กำลังใจสั้นๆ ด้านเวียร์ก็ตอบกลับมาว่า ขอบคุณครับ ส่วนทางฝั่งของเบลล่าผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์ว่า ขออนุญาตให้ทั้งคู่ออกมาตอบด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการเคารพความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ ซึ่งเวียร์มีคิวออกงานวันที่ 11 ธันวาคมนี้ ส่วนฝ่ายหญิงออกงานวันที่ 30 พฤศจิกายน ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะนำมาอัปเดตต่อไป อย่างไรก็ตามวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับข่าวดีจากปากของเบลล่านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ